เออ ถูกไหม
ครับนี่เป็นสถานที่แสดง
เอาไหม
โอวาทปาติโมกข์
อ่ะ
เป็น วัดแรกในทางพุทธศาสนา
อืมอย่าหายมีผ่านอะ
ก็เป็น หลังจากที่พระองค์ได้ ไปแสดงธรรมที่พาราณสีก็กลับมา
มีป่ะ มีป่ะ
เราก็ได้มา ที่พาราณสีได้มา60 ที่ป่าฝ้ายได้มา
อันนี้เล่ม มีเล่มหนึ่ง
30แล้วก็ได้มา ที่
เอ๊ะพระจำเลยเดี๋ยวต้องไปทวงเนี่ย
คยาอีก 1,003 รูป ที่ตรงนี้ก็ได้250ครับ250ทีนี้พระพุทธเจ้าก็บวชพระสารีบุตรโมคคัลลานะตรงนี้ แล้วก็ หลังจากที่บวชมา15 วัน พระสารีบุตรก็สำเร็จอรหันต์แล้วก็พระโมคคัลลานะ7 วัน ที่ถ้ำกาลศิลา จากนั้นพระอรหันต์ 1,250 รูปครับ มาประชุมกันเมื่อวัน ที่
ห้าค่ะ
13 ที่แล้วเนี่ยครับมาฆบูชา
15 ค่ำเดือน3
มาฆเดือน 3ก็คือ พระอรหันต์เนี่ยมาโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นเอหิภิกขุปสัมปทา แล้วก็พระองค์ก็เลย แสดงโอวาทปาติโมกข์ ในเนื้อหาของโอวาทปาติโมกข์ก็คือหลักการ3วิธีการ6อุดมการณ์4
พระ
หลักการของศาสนาคือ สัพพปาปัสสะกรณังกุศลสูปสัมปดาสกิตะปริโยทปนังเอตังพุทธานศาสนัง โยมก็เปิดอ่านดูได้นั่นน่ะในโอวาทปาติโมกข์ในหนังสือมี ก็คือ ไม่ทำบาป แล้วก็ทำบุญกุศลแล้วก็ทำจิตใจของตนให้ผ่องใส ในนี้นะครับก็มีโอวาทปาติโมกข์อยู่ แล้วก็ วิธีการก็มี6อนุปวาโดอนุปคาโตปาติโมเคจะสังวโรมตัญญุตาปตัสมิงพัญญตะสยนาสนัง อธิกิเตจอาโยโคเอตังพุทธาสนังก็คืออย่าไปว่าร้ายอย่าไปทำร้าย แล้วก็ให้ มี
อันนั้นมันเล่มใหญ่
ศีล มีเสนาสนะที่ ก็คือหลักของ วิธีการมี6ส่วนอุดมการณ์ก็มี4ก็คือ มีความอดทนอดกลั้นความเป็น
โอ้ 50 ใจเออโอ้ฉลาดเลย
นั่นโยมไปอ่านดูได้อ่านดูได้
ยังไม่น่าเชื่อเลย ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้
โอวาทปาติโมกข์
150นะ
แล้วก็อุดมการณ์ของศาสนาก็มี4เป้าหมายก็คือพระนิพพาน มีพระนิพพาน ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็บอกให้พระสงฆ์ 1,250 รูปไปแสดงให้เป็นมันเป็นเหมือนกันน่ะเป็นเหมือนกัน
ก็สื่อใจมากนะเล่าให้ฟังสิ่งนั้น
อันนั้นที่ตรงนี้ที่เรามานั่งเนี่ยก็คือพระอรหันตสาวก 1,250 รูปมานั่งประชุมกันตรงนี้โยม แต่ว่าวัดนี้ก็เป็นวัดแรกที่ หลังจากที่พระองค์มา พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ท่านปรารถนาไว้ว่า ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้เห็นพระพุทธเจ้า ได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อ มาต้อนรับพระพุทธเจ้าอยู่ที่ก่อนที่จะเข้าเมืองครับที่สวนตาลหนุ่ม คน12 นหุตก็คือ 120,000 120,000
คนนี้
พระพุทธเจ้าแสดงธรรม
แยก
คน 110,000 สำเร็จโสดาบัน ไม่ธรรมดา ส่วนอีก 10,000 นึงก็เข้าถึงพระรัตนตรัย
เป็นไปได้ไงนะ แสนคนจะได้ยินเหรอ
อันนั้นก็ถือว่าคนเหล่านั้นก็เป็นผู้มีบุญ
แสนคนที่ท่านสวดนี่ท่านได้ยินหมดเลยเหรอคะ
ได้ยินหมด
แสนหนึ่งอะนะ
แต่หนึ่งไม่ต้องใช้ไมค์
ไม่ใช่ไหมอะสิ
ไม่ต้องใช้ไมค์คนที่ตั้งใจยังไงก็ได้ยินโยม
อืม
คนไม่ได้ตั้งใจนี่
มีไมค์ก็ไม่ได้ยิน
หลับ
ว่าใคร
ไม่ได้เกี่ยวกับโยมนะ
ว่ากูอีกแล้ว
โยมว่ากันเองนะ
นี่ว่ากูอีกแล้ว
ก็คือว่า นอนเป็นหลับขยับเป็นกิน
นอนเป็น นอนเป็นหลับขยับเป็นกินใช่
นั่นนี่ก็ หลังจากที่พระพุทธ